เมื่อปี พ.ศ. 2567 พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกิดอุทกภัยน้ำท่วมอย่างหนัก และอำเภอมายอก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน จึงส่งผลให้ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา พื้นที่อำเภอมายอทั้งหมด 23 แปลงได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาติมะ กาลอ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบโคกหนองนา อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้เราได้มาขับเคลื่อนกิจกรรมนะคะ กิจกรรมขับเคลื่อนสัญจรโคกหนองนา อำเภอมายอ เป็นการบูรณาการระหว่างภาคีเครือข่ายเจ้าของแปลงโคกหนองนาในระดับอำเภอ ทุกตำบล เราจะมาขับเคลื่อนทุกเดือน มาสัญจร มาดู แล้วก็มาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ในการแนะนำกิจกรรมเข้าสู่แปลงโคกหนองนาค่ะ
ผ่านโครงการขับเคลื่อนสัญจรโคกหนองนามายอ เพื่อพัฒนาศักยภาพพื้นที่ต้นแบบ ตามแนวทางและแผนปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนา เพื่อสร้างศูนย์เรียนรู้มีชีวิต ถอดบทเรียนความสำเร็จการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนา ผ่านการสัญจรพื้นที่แปลงโคกหนองนา เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าของแปลงพื้นที่โคกหนองนา ผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ สัญจรเอามื้อ แลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์กล้า การขับเคลื่อนผ่านกระบวนการสัญจรพื้นที่แปลงโคกหนองนา เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ การมีส่วนร่วม การพึ่งพาตนเอง และการฟื้นฟูพื้นที่แปลง สามารถบริหารจัดการตนเองและชุมชนให้มีความสุขได้อย่างยั่งยืน ทำให้เศรษฐกิจฐานรากเกิดความมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริง